สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดตัวการ์ตูน แม่หญิงทิวานะครับ จาก La Flora เป็นคล้ายๆผีเนาะ ไม่ใช่ผีที่เป็นวิญญาณ อันดับแรกนะครับ วาดหัวกลมๆ แล้วตัวของแม่หญิงทิวาก็จะ เห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ทดลองเปลี่ยนกล้องใหม่นะครับ อันนี้ รู้สึกว่าแฟลชจะแรงมาก แล้วก็ ลำตัวนะครับ ลำตัวเราก็จะเป็นแบบ เป็นตัว แล้วก็ ขาก็จะเป็นวิญญาณขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ก็ ขีดเส้นแบ่งหน้า แล้วก็ทรงผมนะครับ ทรงผมของแม่หญิงทิวาก็จะคล้ายๆทิวานะครับ แต่จะ ยังไงล่ะ ก็ไม่ต่างกันมากเนาะ คือ ใน ในภาคของแม่หญิงทิวาอันนี้อาจจะแบบ ทรงผมรายละเอียดไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็เลย ดูเหมือนว่ามันเป็น ผมมันเป็นก้อนๆเนาะ หน้านะครับ หน้าแป้นๆหน่อยมีแก้ม แล้วก็ เป็นผมขึ้นมาบนหัวนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้ว ก็จะมีผมเป็นจะงอยขึ้นกลุ่มหนึ่ง แล้วก็จะเป็นที่ รัดผมนะครับ เป็นคล้ายๆกำไล แล้วก็จะมี ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ คล้ายๆปิ่นปักผม เป็นคล้ายๆปีกนะครับ คราวนี้ก็เป็นผมยาวออกมา ปั๊บ ไม่ตกกล้องนะ ใครแบบว่า ถ้าผมตรงนี้ยังยาวไม่สะใจก็ต่อไปอีกได้นะครับปึ๊บ มีแยกออกมาตรงนี้ด้วย อ่า คราวนี้มาวาดหน้าตากันดีกว่า หน้าตาของแม่หญิงทิวานะครับ เป็นตาโค้งๆ อ่า ใช่แม่หญิงทิวาไหมเอ่ย ชื่อน่าจะชื่อนี้เนาะ ขนขอบตาดำนะครับ ขอบตาดำ เป็นแบบว่าหนาๆหน่อย วาดโค้งๆนะครับ ขอบตาดำ แล้วก็ วาดตาดำลงไปนะครับ จมูกไม่มี แล้วก็ปากนะครับ ชุดของแม่หญิงทิวาก็จะเป็นชุดแบบ ผ้า ไม่ใช่ผ้า เป็นชุดลักษณะเหมือนชุดไทยโบราณ ในยุคสมัยอะไรไม่รู้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นหยักๆ มีลวดลายนิดนึง ตรงชายเสื้อก็จะเป็น เป็นเสื้อแบบเป็นจีบๆนะครับ แล้วก็แขน เอาแขนออกมายังไงดี ในภาคแม่หญิงทิวาก็เป็นภาคที่น่าสนใจนะครับ เป็นภาคที่แบบให้ความรู้ในแบบไทยๆ น้องๆน่าจะ หามาอ่านกันนะครับ ประดับความรู้ ไม่มีเครื่องประดับที่แขนนะครับ แม่หญิงทิวา เอาเป็นแบบ ชูนิ้วขึ้นดีกว่า จุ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 นะครับ ยางลบ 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 แล้วก็จะมีเป็นนิ้ว นิ้ว นิ้ว นิ้วโป้งโผล่ออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็มืออีกข้างนึง เหยียดลงมา แล้วก็ เป็นนิ้ว สี่นิ้ว แล้วก็เป็นนิ้วโป้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ภาพร่างของแม่หญิงทิวา คราวนี้มาตัดเส้นกันดีกว่านะครับ ใช้ปากกาเส้นใหญ่เลย ช่วงนี้อากาศ ค่อนข้างหนาวนะครับ น้องๆก็อย่าลืมใส่เสื้อหนาๆนะครับ หรือไม่ก็เวลานอนก็อย่าลืมห่มผ้านะ อ้าวหมึกหมดนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนด้ามก่อน พอดีวันนี้เก็บของก็เลยแบบ อ่าเนี่ยหมึกมาแบบ เต็มเต็ม ตัดเส้นรอบนอกเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราใช้ปากกาที่เล็กลงนะครับ มาเก็บรายละเอียดด้านใน นี่ก็จะจับปากกาห่างหน่อยนะครับ เพื่อที่จะ ไม่บังในส่วนที่วาด แต่ว่า อาจจะไม่ถนัดนะครับ แต่เดี๋ยวน้องๆจะมองไม่เห็น นะครับ คือถ้านึกได้ก็จะจับแบบห่างๆให้นะครับ แต่ถ้าลืมไปก็จะ มาจับสั้นๆ แล้วก็บางทีก็อาจจะบังอะไรบ้างนะครับ ก็ ค่อยๆดูนะครับ ผม ผมด้านหน้านะครับ เอาตรงนี้ก่อน หน้านะครับ เป็นหน้าแบบแป้นๆหน่อย ตา ตาจะมีแค่ขอบตาบนนะครับ หนาๆ เข้มๆ เติมแบบเป็นขนตาเป็นแฉกๆด้วยก็ได้นะครับ นี่ก็เป็น ตาอีกข้างหนึ่ง มีขนตาให้ด้วยนะครับ แล้วต่อมาก็ เป็นผมนะครับ คราวนี้ก็ ลูกกระตาดำนะครับ แต่เป็นสีแดง แต่เราก็จะระบาย สีลงไปนะครับ ไม่งั้นมันจะดูแบบเป็นตาลอยๆหลอกๆนะครับ แล้วก็ ตรงจมูกนะครับ ไม่มีจมูกเป็นขีดๆ แล้วก็ปาก แล้วก็แก้มนะครับ ปึ๊บ ลงมา ต่อมาก็เป็นผมนะครับ คราวนี้ก็มาเก็บรายละเอียดที่เสื้อของแม่หญิงทิวากัน ลายเสื้อ ตัวเสื้อ อันนี้อาจจะเป็นตรงผ้าลูกไม้หรืออะไรสักอย่างนะครับ เป็น หยักๆ <coughs> แล้วก็เป็นมือนะครับ กล้องมันอยู่ตรงไหนเนาะ รู้สึกกล้องมันบังมือนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ มือบังกล้องสิ นี่ นี่ แล้วก็นิ้วโป้งนะครับ ต่อมาก็เสื้อ ปั๊บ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 นี่ เสื้อเป็นหยักหยัก ใส่หยักหยักตรงนี้เสร็จก็เสร็จนะครับ นี่ เป็นไงครับแม่หญิงทิวา กับกล้องตัวใหม่นะครับ อาจจะดูไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่ ก็เดี๋ยว พอชินแล้วก็จะ ได้โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับกับรูปเจ้าหญิงทิวา ก็ขอให้น้องๆไปหัดวาดตามกัน นะครับ ขอให้วาดรูปเก่งๆกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ